สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยวันนี้มาดูภาพใหญ่กันหน่อยนะครับศึกระหว่างทรัมป์และ Powell นะก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะครับ ก็ภาพรวมในตลาดคริปโตตอนนี้นั้นเนี่ย Bitcoin พุ่งขึ้นมานะวันนี้อยู่ที่ประมาณสัก แปดหมื่นเจ็ดพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ต่อ บี ที ซี นะครับก็ไปแตะนะที่ระดับเส้นสีขาวนะเส้น สองร้อย Daily Moving Average พอดีนะต้องมาลุ้นกันว่าจะสามารถทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับซึ่งก็มีข่าวนะที่ออกมาแล้วก็สนับสนุนให้ Bitcoin แล้วก็ทองคำนั้นเนี่ยพุ่งขึ้นมาด้วยนะตอนนี้ทองคำเนี่ยทำจุดสูงสุดใหม่นะครับส่วนดอลลาร์นั้นเนี่ยก็ร่วงลงมาในจุดที่ต่ำที่สุดในรอบสามปีนะครับ ซึ่งก็มีข่าวออกมานะว่า ในขณะที่ทั่วโลกเองกำลัง จับตานะสงครามระหว่างการค้าสหรัฐอเมริกาและจีนนะครับ ประเด็นใหม่ล่าสุดที่สร้างความตื่นตระหนกนะก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะกำลังศึกษาแนวทางที่จะปลดโจโรมพาเวลประธาน ประธาน ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า Fed นะออกจากตำแหน่งนะ โดยเควินเฮสเซนนะที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจของทำเนียบขาวยืนยันนะว่าทีมงานของทรัมป์กำลังพิจารณาอย่างจริงจังนะครับ ความขัดแย้งนี้เนี่ย มีมี ที่มานะจากท่าทีของทรัมป์นะที่โจโรมพาวที่โจมตีโจโรมพาเวลอย่างต่อเนื่องนะครับโดย กล่าวว่านะ Fed ภายใต้การนำของพาเวลนั้นใช้นโยบาย นโยบายอัตราดอกเบี้ยเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะเพื่อที่จะ ขัดขวางแผนเศรษฐกิจรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์นะทำเชื่อว่าพาเวลไม่สนับสนุนแนวทางการกระตุ้นเศรษฐกิจของเขานะโดยเฉพาะในช่วงที่สหรัฐอเมริกาเผชิญความท้าทายนะจาก สงครามการค้าและภาษีที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ ปัญหาเรื่องอัตราดอกเบี้ยได้กลายเป็นประเด็นนะที่ทรัมป์ไม่พอใจอย่างมากนะเพราะเขาเห็นว่าการรักษาอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงอย่างต่อเนื่องของพาเวลทำให้ค่าใช้จ่ายในการลงทุนภาคเอกชนสูงขึ้นนะโดยส่งผลเสีย ต่อ การเติบโตนะครับทางเศรษฐกิจและการสร้างงานที่ทรัมป์มองว่าเป็นความสำเร็จสำคัญนะของทางรัฐบาลของเขาด้วยนะครับ ก็การแสดงความคิดเห็นของทรัมป์ต่อสาธารณชนเกี่ยวกับพาเวลได้ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะโดยมีการกล่าวว่าพาเวลล่าช้าผิดพลาดและไร้ประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งคำพูดนี้ได้สร้างความวิตกกังวลให้แก่ตลาดการเงินและนักวิเคราะห์เศรษฐกิจอย่างมากนะโดยเพราะหากทรัมป์ดำเนินการ ปลดพาเวลจริงๆนั้นเนี่ยจะเป็นการท้าทายความเป็นอิสระของ Fed นะซึ่งถือเป็นเสาหลักสำคัญนะของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาและโลกด้วยนะครับ ทั้งนี้ทีมงานกฎหมายของทรัมป์กำลังวิเคราะห์ข้อกฎหมายเพื่อประเมินความเป็นไปได้นะในการ ปลดพาเวลนะซึ่งรวมถึงศึกษาคดีที่กำลังดำเนินการในศาลสูงสุด เกี่ยวกับอำนาจในการปลดกรรมการหน่วยอิสระอื่นๆนะที่อาจส่งผลกระทบถึงตำแหน่งประธาน Fed ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าการตัดสินใจ ครั้งนี้นั้นเนี่ยจะมีผลกระทบที่สำคัญนะต่อภาพลักษณ์ของธนาคารกลางและความเชื่อมั่นในระบบการเงินของสหรัฐอเมริกาและโลกด้วยนะ ซึ่งก็เรียกว่า ข่าวนี้ส่งผลกระทบทันทีนะครับต่อค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะที่ร่วงลงอย่างหนักนะครับนักลงทุนทั่วโลกต่างแสดงความวิตกกังวลอย่างชัดเจนเกี่ยวกับสถานการณ์ความเป็นอิสระของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า Fed นะที่อาจถูกคุกคามอย่างแรงจากแรงกดดันทางการเมืองของทรัมป์ส่งผลให้เกิดการเคลื่อนย้ายเงินทุนครั้งใหญ่นะไปยังสินทรัพย์ที่ถือว่ามีความปลอดภัยมากกว่าเช่นฟรังก์สวิสนะครับและทองคำนะที่ ทองคำเองก็พุ่งขึ้นมาอยู่ตอนนี้นะอาจจะรวมถึง Bitcoin ด้วยนะที่ ก็วิ่งขึ้นมานะตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะครับ นักวิเคราะห์ทางการเงินระบุว่าการโจมตีความน่าเชื่อถือและความเป็นอิสระของ Fed จากผู้นำสหรัฐอเมริกาสร้างความกังวล ว่าการตัดสินใจของ Fed ในอนาคตอาจจะไม่เป็นอิสระจากแรงกดดันทางการเมืองนะส่งผลให้นโยบายทางการเงินอาจสูญเสียความน่าเชื่อถือจากนักลงทุนนะครับและอาจทำให้ ดอลลาร์อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องในระยะยาวจากนี้ด้วยนะครับตอนนี้ตอนนี้ดัชนีดอลลาร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณสักเก้าสิบแปดนะต่ำสุดนะครับในรอบประมาณสักสามปีนะเคยอยู่ในจุดนี้นั่นเนี่ยก็คือในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ ก็ไม่ใช่แค่ตลาดเงินเท่านั้นที่สั่นสะเทือนนะตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จริงๆเมื่อวานติดลบนะ ติดลบไปประมาณสัก ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ NASDAQ นะติดลบไปประมาณสัก หนึ่งนะประมาณสักศูนย์จุด นะไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ค่อนข้างที่จะสวนทางนะกับตัว Bitcoin Bitcoin วิ่งขึ้นนะครับ ปกติแล้วเราจะเห็น ตลาดหุ้นและคริปโตวิ่งไปในทิศทางเดียวกันนะแต่ว่า วันนี้เองนะสองสามวันที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็วิ่งในทิศทางที่ตรงกันข้ามกันอยู่นะครับ เอ่อซึ่งคำถามที่สำคัญนั่นเนี่ยก็คือ ที่ทุกคนใจจดใจจ่อนะ ก็คือทรัมป์มีอำนาจ ตามกฎหมายมากพอจะปลดเจอโรมพาวเวลออกจากตำแหน่งประธาน ธนาคารกลางสหรัฐได้จริงหรือไม่นะครับ ข้อถกเถียงนี้นั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะแต่กำลังร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆนะหลังจากศาลสูงสูงสูงสุดนะของสหรัฐอเมริกา ได้รับคดีสำคัญเกี่ยวกับอำนาจของประธานาธิบดีในการปลด กรรมการของหน่วยงานอิสระนะซึ่งรวมถึงคดีที่ทรัมป์ได้ ไล่กรรมการของ National Labor Relations Board และหน่วยงานอื่นๆออกก่อนหน้านี้นะครับ โดยหากคำตัดสินของศาลสูงสุดเอื้อให้ทรัมป์มีอำนาจมากขึ้น ก็จะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่นะที่อาจใช้ในการปลดพาเวลได้นะครับ ในทางกฎหมายปัจจุบันพาเวลได้รับการคุ้มครองนะตามกฎหมาย Federal Reserve Act นะที่ระบุว่ากรรมการของธนาคารกลางจะดำรงตำแหน่งเป็นเวลา สิบสี่ ปีเว้นแต่ถูกปลดด้วยเหตุผล for cause นะครับซึ่งหมายถึงพฤติ ประพฤติมิชอบนะครับหรือ ปฏิบัติหน้าที่โดยไร้ประสิทธิภาพนะซึ่งการตีความคำว่า for cause นั้นยังเป็นประเด็นถกเถียงในหมู่นักกฎหมายและนัก รัฐศาสตร์ในสหรัฐอเมริกานะครับอย่างต่อเนื่องอยู่นะ ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ ในมุมมองของทรัมป์ที่เขาพูดมาตลอดนะเขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็พูดมาหลายๆสื่อนะว่าพาเวลทำงานเพื่อใครนะครับ ผมก็คือทรัมป์เนี่ยมองนะว่ามันไม่ใช่แค่เพื่อคนอเมริกานะครับซึ่งทรัมป์เองนะเนี่ยเขาก็เคยพูดหลายครั้งนะว่าตั้งแต่พาเวลขึ้นมา พาเวล ขึ้นมาเพราะ เชื่อว่าเขานะครับจะช่วย เขาแต่งตั้งพาเวลขึ้นมาเองนะโดนัลด์ทรัมป์นั่นเนี่ยเพราะเชื่อว่าจะช่วยขับดันเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาให้เติบโตนะให้สอดคล้องกับนโยบายที่โดนัลด์ทรัมป์วางไว้นะทั้งในเรื่องของการลดภาษีดึง ดึงการลงทุนกลับมานะครับและฟื้นฟูภาคเศรษฐกิจภาคการผลิตนะแต่สิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ได้เห็นคือการขึ้นดอกเบี้ยซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับในช่วงเศรษฐกิจกำลังต้องการแรงหนุนอย่างมากมาสนับสนุนมากที่สุดนะครับ ซึ่งทรัมป์เองก็พูดมาตลอดนะว่าดอกเบี้ยควรจะลดลงเพราะต้นทุนการกู้ยืมควร ถูกลงเมื่อเศรษฐกิจต้องเร่งตัวแต่พาเวลเลือกที่จะนิ่งเฉยนะครับและปล่อยให้ อัตราดอกเบี้ยสูงค้างอยู่เหมือนเป็นการขัดขวาง แผนนโยบายของเขานะครับนี่คือการเล่นการเมืองชัดๆนะนี่ก็คือสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ แสดงความคิดเห็นนะครับไม่ต่างจากเอา Fed ไปอยู่ใน มือพรรคตรงกันข้ามนะครับแล้วใช้เป็นเครื่องมือในการบั่นทอน ผลงานของเขานะครับ มุมมองของทรัมป์นั่นเนี่ยก็จะมองแบบนี้นะ ต่อเจอโรมพาเวลนะครับ ซึ่งภาพรวมตลาดคริปโตนั้นเนี่ย ถือว่า ดีนะวันนี้ Bitcoin วิ่งขึ้นมาประมาณสักแปดสิบ แปดสิบเจ็ด เค นะครับ แปดหมื่นเจ็ดพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี Ethereum นั้นเนี่ยก็ยัง ลำมัวอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับยังไม่ไปไหนนะสำหรับ Ethereum ต้องรออยู่นะครับในภาพใหญ่เนี่ยในภาพยาวผมคิดว่า Ethereum ก็น่าจะ วิ่งขึ้นไปได้นะครับในหลังจากที่นโยบายการเงินนั้นเนี่ยลดความตึงตัวลงกว่านี้นะมีสภาพคล่องกลับเข้ามา Fed ลดดอกเบี้ยนะครับ XRP ครั้งนี้ cycle นี้กลับทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะกว่าตัว Ethereum นะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูมูลค่าของ XRP เทียบกับ Ethereum นั้นเนี่ย ยังอยู่เหนือหน้าเส้น ห้าสิบ Daily Moving Average นะครับแล้วก็ XRP เทียบกับ Bitcoin เนี่ยยังไม่หลุดที่เส้น ห้าสิบ Daily Moving Average นะครับในขณะที่ Ethereum เทียบในมูลค่า Bitcoin เนี่ยต่ำกว่าเส้น ห้าสิบ Daily Moving Average แล้วนะ Cardano เองเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่ เซนนะครับ เทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐนะยังอยู่ที่แนวรับตรงประมาณ หกสิบ เซนอยู่นะ โดสคอยอยู่ที่ สิบหก เซนนะครับ ก็ ยัง มีแนวรับที่สำคัญคือประมาณที่ สิบสี่ เซนนะยังไม่หลุดตรงนี้นะครับ แต่ก็อยู่ต่ำนะกว่าเส้น ยี่สิบ เส้น สองร้อย Daily Moving Average แล้วก็เส้น ห้าสิบ Daily Moving Average นะครับเพิ่งเกิด Death Cross ขึ้นในวันที่ สิบสี่ เดือนมีนาคมนะ โอเคนั่นก็เป็นภาพใหญ่นะที่จะมาเพื่อนดูในวันนี้นะครับ ก็มีผลกระทบโดยตรงนะกับสินทรัพย์ ในสหรัฐอเมริการวมถึงตัวคริปโต Bitcoin และคริปโตด้วยนะครับดัชนีค่า Fear and Greed Index ของ Bitcoin อยู่ที่ สามสิบเก้า ยังอยู่ค่า Fear อยู่นะครับ และอีเวนต์สำคัญนะต้องมาดูว่าเจอโรมพาวเวลจะพูดยังไงนะครับในการประชุมของ Fed ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะ ตลาดนะครับยังมองว่า แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังมองว่า Fed น่าจะยังคงดอกเบี้ยไว้ที่ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้า เปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่มาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลดีๆในวงการคริปโตและ Macro Economic ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ